ตอนที่ สิบสาม หัวใจของธาตุและรอยร้าวในมิตรภาพ ใครคือผู้ทรยศที่แท้จริง และใครจะยังยืนอยู่เคียงข้างกันเมื่อทุกอย่างเริ่มพัง ในค่ำคืนที่เงียบงัน กลางเมืองสายฟ้าที่เพิ่งรอดจากการสั่นสะเทือนของคำต้องห้าม ค่ายพักของพันธมิตรถูกจัดไว้ใต้ต้นเรืองฟ้าที่ให้แสงจางๆเหมือนฝัน เสียงพายุห่างไกลทำให้ความเงียบยิ่งเด่นชัดขึ้น เขาจะยังรอดไหม น้ำถามเสียงแผ่ว เธอยืนอยู่ข้างไม้มองเศษผลึกในมือที่ยังคงเรืองแสง เราไม่มีเวลาให้คำตอบแบบนั้นหรอกไม้ตอบ แต่น้ำรู้เขาเป็นห่วงไม่ต่างกัน ความลังเลในสายลม เฟิร์นนั่งคนเดียวบนเนินหิน สายลมพัดรอบตัวเธอเบาๆเหมือนกำลังปลอบโยน แต่ในใจกลับวุ่นวายเกินจะสงบ เสียงในห้องนั้นมันเรียกชื่อฉัน เธอกระซิบกับตัวเอง มันรู้จักฉันทั้งที่ฉันไม่ควรมีความเกี่ยวข้องอะไรเลยกับธาตุอื่น คีเดินเข้ามาเงียบๆพร้อมแอปเปิลลูกหนึ่ง ถ้าไม่กินอะไรเลยเดี๋ยวเจ้าจะกลายเป็นเงาผอมๆ เฟิร์นหัวเราะน้อยๆ ก่อนจะรับแอปเปิลแล้วเงียบไปอีกครั้ง คีเธอถามเสียงเบา ถ้าวันหนึ่งข้าทำสิ่งที่พวกเจ้าทุกคนเกลียด เจ้าจะยังอยู่ข้างข้าไหม คีมองเธอนิ่งก่อนจะเอื้อมมือแตะไหล่เธอเบาๆ ถ้าเจ้าเปลี่ยนไปข้าจะไม่ทิ้งเจ้า แต่ข้าจะลากเจ้ากลับมาให้ได้ เพราะนั่นคือข้ารู้ว่าเจ้าคือใคร เฟิร์นเงยหน้ามองเขาแววตาแดงวาบแต่ยิ้มออกมานิดๆ ข้าดีใจที่เจ้ามีอยู่ตรงนี้ ผู้ทรยศที่ไม่มีใครสงสัย เช้าวันถัดมา การประชุมพันธมิตรเริ่มขึ้นใต้ต้นเรืองฟ้าเดิม มีคนแทรกแซงพลังธาตุในห้องผนึก เซรันประกาศออกมาเบื้องหน้าทุกเผ่า และตามร่องรอยพลังมีคนในพวกเราที่ใช้พลังซ้อนธาตุได้ ทุกคนเงียบ แววตาเริ่มมองกันอย่างหวาดระแวง ไม่มีใครทำได้แบบนั้นนอกจากมีต้นกำเนิดสองเผ่า ไม้พูดเสียงแข็ง หรือได้รับชิ้นส่วนหัวใจธาตุมากกว่าหนึ่ง น้ำกำมือแน่น และในวินาทีนั้นทุกคนก็หันไปมอง เฟิร์น ความอบอุ่นในความเย็นชา กลางความวุ่นวาย น้ำเดินไปหาเฟิร์นช้าๆ พวกเขาเริ่มสงสัยเจ้า เธอพูดเสียงเบาแต่ไม่มีความโกรธอยู่ในน้ำเสียงนั้นเลย เฟิร์นยังไม่ตอบเธอมองฟ้าแล้วพูดเบาๆ บางทีอาจจะใช่ข้าก็ไม่แน่ใจตัวเองแล้ว ข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นอะไรมาแต่ก่อน น้ำพูดก่อนจะยื่นมือออกไปแตะแขนเฟิร์น แต่ตอนนี้เจ้าอยู่ข้างเราจริงๆใช่ไหม เฟิร์นมองเธอเงียบไปนาน ก่อนจะพยักหน้าพร้อมน้ำตาคลอ อยู่สิข้าแค่กลัวว่าถ้าพวกเจ้ารู้ทั้งหมดแล้ว จะไม่อยากให้ข้าอยู่ข้างๆอีก น้ำยิ้มจางๆ งั้นเราจะรู้ไปด้วยกัน และเชื่อไปด้วยกัน หัวใจของธาตุ เมื่อการประชุมสิ้นสุดลง เศษผลึกในมือของน้ำก็เปล่งแสงอีกครั้ง เสียงกังวานดังก้องในหัวพวกเขา หัวใจของธาตุจะเต้นก็ต่อเมื่อทุกธาตุยอมรับกันอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่ด้วยคำสาบานแต่ด้วยหัวใจที่ไม่ปิดบัง แสงนั้นแทรกผ่านนออกของทุกคน อบอุ่น และสั่นไหวเหมือนลมหายใจของโลกทั้งใบกำลังจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง